ผมมีต้าแล้วก็มีนักแสดงคนอื่นๆ
นักแสดงทุกคน
มีแก๊งๆด้วย
ด้วยใช่ ก็
เราได้เจอกันสักทีนะ
อยากให้ทุกคนมานะครับผมมาเจอกัน
ใช่มาเจอกันเยอะๆนะครับ อะไรนะภาวะไล
ไอแม็กเปล่า
ภาวะไลใช่ภาวะไล
ทุกคนจะได้แว่นทีดีไปดูพี่ตีเลย
เอาเป็น 4D ครับเป็น
โอ้ดีเลยเหรอ
4D เลยใช่มีแบบยูสเปอร์
คุณจะไปเขย่าเก้าอี้ให้
ผมไปเขย่า คนดูอยู่ผมไปเขย่า อะไรอะ แต่ก็อย่าลืมมาเยอะๆวันที่ 3มี3กุมภาพันธ์
วันที่3 แล้วมีรายละเอียดอะไรไหมหมายถึงว่าถ้าจะมาต้องทำยังไง
ถ้าจะมาก็นั่งรถมาเลยครับ นั่งรถมาถ้าแบบบ้านใครติด BTS ก็นั่ง BTS มาก็ได้
ใช่
ใช่ก็นั่งมาลงที่สยามนะครับ นั่งมาลงที่สยามแล้วก็เดินเข้าพารากอนมาขึ้นไปชั้นโรงหนังนะครับแล้วก็ถามพนักงานว่าแบบพี่ตีเนยดูไหนก็แล้วก็เดินเข้าไปครับ
กูรู้แล้วทำไมไม่ค่อยมีใครอยากเป็นพิธีกรให้มึง
ไฟฉายฉันอยู่ไหนวะ
ใช่ก็ที่ไหนนะพารากอน
ก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางบอดคาสต์นะครับผม
อืม
ใช่ครับก็อย่าลืมนะครับ
ขอบคุณพี่บอล
ขอบคุณครับ ใช่ครับก็
อย่างนี้อย่างนี้เออช่วยหน่อย
ตอนนี้ครับมีคนไลฟ์อยู่นะครับ
แล้วมึงจะทำหน้าทำไม
นี่ครับพี่บอมไลฟ์อยู่นะครับทุกคน
ไลฟ์ไปไลฟ์หรอ
อย่าลืมไปดูนะครับ
ในไลฟ์
ไลฟ์ไปไลฟ์
ไลฟ์ในไลฟ์
อยากเจอนิวลี่อ่ะ
เออจริง ยูนี่แบบผมลิขิตคือผมชอบมาก
อยากเจอ
โอเคครับทุกคนอย่าลืมไปปั่นแท็กกันนะครับ IWillKnockYou EP9 นะครับผมตอนนี้ก็ช่วยๆกันนะครับผม
ช่วยๆนะครับขอหนึ่งวายนะครับหนึ่งวาย
ใช่ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
ขอเลยนะครับ
หนึ่ง
ขอเลยนะครับ
หนึ่งไทยอุ้ยถึงไทยธรรมดา
ใช่ หนึ่งธรรมดาไป
ธรรมดาเลย
ต้องหนึ่งแหละ
หนึ่งเวอร์
หนึ่งโลก ที่สุดโลกมีป่ะเลยหนึ่งวีกอะ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอคือทุกคนในโลกสวิตอะ
เลยหนึ่งไปจนถึงเอเลี่ยน
จักรวาล
ที่หนึ่งอย่าลืมนะครับที่หนึ่งกาแล็กซี่นะครับ
จังหวะ
แท็กซี่
อีก universe เลย
อี universe
เออ
ใช่
multiverse หนึ่งอ่ะ
บอกแล้วเติมเต็ม
เราเต็มให้มาดูด้วย
บอดคาสต์เข้ามาดู
สวัสดีครับบอร์ดคาร์นะครับโอ้โห
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอร์ดคาร์เป็นไงบ้างครับบอร์ดคาร์สนุกไหมครับ EP 9
ไม่หนุกมั้ง
พอดคาสต์ได้ดูยังครับ
ว่าแต่แล้ว
เป็นไงบ้างครับทุกคน
เฮ้ยมีฮะ
เป็น มีคอมเมนต์อะไรมามั่งครับ
อ่านไม่ได้ หาสาระกับต้าไม่ได้
ขอโทษครับ
ไม่
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
ถึงจังหวะที่จะสาระก็ทำได้
เอ อ
ใช่แต่ไม่ค่อย
สงสารพี่บอม
ไม่เป็นไรครับผมชินแล้ว
อ๋อโอเค
ประมาณ5 นาที
จริงเหรอ ขอโทษขอโทษ
แล้วไม่เรียนด้วยไม่เรียน
สะกิดอะไรวะ
พูดถึงเรื่องซีนในเต็นท์หน่อยเป็นไงบ้าง
ซีนเต็นคือแบบ feel good มาก feel good มากครับคือน่ารักมากครับใช่ถ้าใครดูอยู่ที่บ้านก็น่าจะ feel good ครับ
คือกูด
คือแบบ
แล้วถ้าไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ
ถ้าไม่ได้อยู่ที่บ้านก็จะ feel เก๊ะอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เอา
อย่าลืมดูในนี้นะครับดูย้อนหลัง
ไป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 
AS Play นะครับผมทุกคน
อันนี้ก็คือแพลนของเรานะครับ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ทำไปไหน
AS Play นะครับผม
ทำไปอ๋อโอเคให้
ไปห้องน้ำเหรอ
มาหรือยังครับเนี่ย
ไป
EP
ต้องมาแล้วดิ
สูงสูงเดี๋ยวน้องแสบ
มาแล้วครับ
พรีวิว
ตา
มา
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเออนมลงกี่วัว
แล้ว
ตอนนี้เหรอ
เฮ้ยซีนในเต็นท์อ่ะผมเข้าเต็นท์กับพัดใช่ป่ะ
เฮ้ยดูไม่ได้อ่ะ
อะไรนะคะ
เข้าเต็นท์กับพัด
มันเป็นข
ใช่
ใช่ไหม
าวๆอ่ะ
ใช่
ผมไปเต้นด้วยแค่นั้นแหละ
<laughs>
นี่28 ล้าน
28
โว้
อืม
เฮ้ย
30คือชิล30
36อ่ะ
36ก็
เป็นไปได้เป็นไปได้แล้วถ้า31อ่ะ
เป็นไปได้ แค่นี้เหรอนี่เหรอ
แบบมา EP 9แล้วอะไวมากอะ
เออจริง
ไหน
ทุกคนชอบตอนไหนกันครับ
อยากรู้
เออใช่
ผมชอบตอนนี้มากครับ
ไม่ใช่อันนี้โฆษณา
อ๋อ
อ๋อ หลายคนชอบตอนที่รอบกองไฟค่ะเต้น
อ่
โอ้โห
รอบกองไฟ
า
กองไฟร้อนมาก
เป็นไงบ้าง
ใช่กองไฟร้อนร้อนมาก
ร้อนจริงร้อนจริง
ร้อนแบบร้อนมาก
ใช่ คือบรรยากาศที่ออกมาดูหนาวอบอุ่น
ๆดูหนาวอบอุ่นใช่
ดูหนาวอบอุ่น
ใช่แต่จริงๆคือแบบโอ้โห
ใช่โอ้โหแบบไฟมันอยู่หน้าเราเลยอ่ะร้อนมากๆแต่สนุกนะ
ใช่ใช่แต่สนุกไหมสนุก ใช่ตอนถ่ายสนุกใช่
เต้นอีกแล้วอ่ะ
เออเต้นอีกแล้ว
ช็อตนี้เขินไหมพี่
เขาบอกว่าโอม เขาบอกว่าโอมขายของเก่งมาก
คาก่อนเนี่ย
เฮ้ยพูดดิ
คาก่อนเนี่ย เต้นหน้าหน้า คานี้เนี่ย เต้น
รอบกองไฟ
รอบกองไฟ คาต่อไป
อืม
เต้นในใจแล้วคอยนะพี่
เอ้ยเสี่ยวมาก
เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ขนลุก
เอาเขินแล้ว
ปวดขี้
โอเคยัง
มันมีอะไรออกอากาศได้บ้าง นะ
ครับก็อย่าฝากติดตามนะครับอะไรนะครับEP 10
ใช่
อย่าลืมนะครับมา สี่ทุ่ม 45นะครับอาทิตย์หน้า
ใช่ครับผมมาเร็วขึ้น15นาทีนะครับผม
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เอา
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเวลาเทรนนะดิ
อ๋อ
เออใช่ป่ะเออเราก็ต้องใช่
ให้เร็วขึ้น 15นาที
แล้วถ้ามาเร็วขึ้นแล้วคุณกิติเขาเลื่อนด้วยปะ
ก็คงจะเลื่อนทั้งหมดนะคะ
อ๋อโอเค
คุณกิติจะได้นอนเร็วขึ้น
อ๋อเอ้ยจริง
คุณกิติกินเวลาพวกเราไปเยอะ
เขาอาจจะชอบก็ได้นะ
เออคุณกิติ
ขอโทษครับคุณกิติ
งานเขา โถ่เอ้ย เนี่ยคือเวลาพวกคุณสองคนไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยซีเรียสใช่ไหม
อืม อ่ะ
หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เครียดเท่าไหร่แต่หมายถึงว่าเป็นโหมดจริงจัง
เงาเงา
เอองั้นไลฟ์ก็ตลกแล้วกัน
เป็นตลกเลยคลายเครียดคลายเครียด
ใช่ตลกแล้วใช่ใช่ใช่เครียดกว่าเดิม
อ่ะ
อาจจะ
ทำไมเราไม่เปิดไฟอะเราไม่เข้าใจ
มีเบื้องหลังซีนไหนที่อยากพูดอีกไหมคะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังเหรอ
สิ่งค่ายนะ
ค่ะ
จริงๆ EP 9 ก็หลอนอยู่นะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยจริง EP
เบื้องหลังคือหลอน
โหทุกคนใครดูอยู่ที่บ้านโหนี่หลอนเลยนะเนี่ย
ตอนนี้
คือหลอนหลอนจริงหลอนจริง
เล่าได้ไหม
หรือว่าเราไว้แบบไว้เล่า
ไปเล่าพร้อมกันทีเดียวก็ได้
ไว้เล่าพร้อมกันทีเดียว
ใช่
เจอกัน
เรื่องมัน
โคตรเร็ว
ยาว
คือเรื่องมันยาวจริง
เรื่องมันยาว
คือมันแบบหลอนมากคือทุกอย่างแบบ
ใช่ใช่
หลอนหลอนทำไงหลอน
ใช่
หลอนทำเองแหม
จางหาย
ไปเลย
ครบเลย
นะโม
นะโมนะโมเข้ามาดูพายุ
ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพายุพายุ
พายุบอกว่าอยู่ครบเลย
พายุเมื่อไหร่พายุจะมาพายุจะมาหาเราไหมอ่ะ
เอ้า หมดเขา
เออแล้วทำไมใจร้ายกับพายุจังเลย
นั่นดี
คือ
ให้ข้าวเขาน้อย
ทำไมให้เข้าเขาแบบเป็นไร
คือเอาจริง
โอมากาเสะ
โอมากาเสะคือผมคือเนยเนี่ยอยากให้พายุได้ริมรสการกินโอมากาเสะ
มีอะไร
เป็นการไข่
ไข่
เป็นการให้ไข่แบบนิดนึงเหมือนโอมากาเสะที่เขาแบบให้มาเป็นคำๆใช่ไหมใช่
อย่าให้นิดนึงเนี่ย
พอดีคำคือกินปุ๊บอร่อยถ้ากินคำใหญ่เดี๋ยวล้นปากไง
อ๋อ
ใช่
แล้วทำไมคุณตักให้ผมเยอะจังอะ
เพราะผมอยากให้คุณอิ่ม
อ๋อ
ใช่ผมอยากให้คุณแบบเจริญอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวพี่ทีเป็นไตหรอ
คือที่บอกว่าแบบเออชอบไข่เจียวผมก็เลยให้ไข่เจียวเยอะๆแล้วไข่เจียวเป็นไงครับ
เค็ม ไม่แต่เอาจริงๆคือกินคือข้าวกองแหละอร่อย
อร่อย
ใช่อร่อย
มีแต่คนบอกว่าพระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้วใช่
พระเอกหล่อจริง
อ่า
ไม่ได้พายุนะน้องบีม
น้องบีม
น้องบีมเฮ้ยแต่วันนี้น้องบีมจริงวันนี้น้องบีมจริงใช่น้องบีมคือช่วยไว้หลาย จ๋าบ๊ายบายบ๊ายบายแพม
บ๊ายบายมิน
บ๊ายบายจ้า เอออ่ะ
นี่เห็นไหมพระเอกโดนกันซีนมาครับ
เออก็สงสารอยู่นะ
พระเอกโดนกันซีพระเอกคนไหนครับ
มา
เสื้อฟ้าหรือเปล่า
เอาใครเป็นพระเอกสำหรับคุณนะคะ
อุ้ย
อุ้ย
ก็รู้ๆกันอยู่ ก็รู้ๆกันอยู่
ก็ต้อง เนว
น่า
ครับ
พายุเอาน้ำโมวะพี่บอมจะเอาอะไร ผมจะซื้อไปฝากเฮ้ยโอ้เอาแล้วบักเคมเบะไม่อยู่ด้วย
มันอะไรกันเนี่ย
บักเคมเบะไม่อยู่แล้วรีบทำคะแนน
มีเวลา2 นาที แม่
อิ่มไหมครับโอมากาเสะ
น้อยจริงนะ
ใช่
แต่ตอนนั้นไม่นึกนะว่าแบบว่า จะทะเลาะ
แต่ซีน
หมายถึงว่าที่เข้าไปกระชากคอ
อ๋
เออใช่ใช่
อืม
อ
อ่ะแต่ซีนอะไรแต่ซีนอะไร
ซีนฝนตกอ่ะ
อ่ะ
เอ๊ะอยู่ด้วยปะ
ซีนฝนอยู่เตะ
อยู่ดิ
อยู่
บอล
อยู่ด้วยกันทั้งหมดนี่
ทั้งหมด
อยู่ใช่ใช่
โหซีนฝนตกถ่ายยากเหมือนกันเนาะ
หายากหายาก
คุณโปรดิวเซอร์ว่าไงครับ
ยากค่ะ ฉันอยู่หลังกล้องค่ะ
ใช่เป็นอันนั้นเป็นแบบฝนเทียม
ฝนเทียมขึ้นเสาฝน่
ใช แล้วก็แบบทุกคนต้องแบบเปียกจริงอะไรเงี้ย
อืม
ก็
อืมใช่เฟกจริงเฟกจริง
ใช่แล้วก็แบบเป็นซีนที่ เนย
อะไร อะไรนะ กินแล้วแล้วกินน้ำอะไรเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าต้าเกือบ spoil
น้ำไม่เกือบต้า spoil
ตา spoil ไปเยอะแล้วครับทุกคน
เออ
ไอ้นี่เดียวพอ
แต่ผมชอบนะ EP เนี้ยมันแบบมันน่ารักแล้วมันก็แบบ feel good อะมันต่างจากแบบ EP ก่อนๆที่ผ่านมาใช่ปะที่จะแบบมีความแบบโจ๊กเยอะๆอะไรเงี้ยมีความ ตลกตลกตีกันเยอะแต่ว่า EP นี้ก็แบบน่ารักมีความแบบเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็
ขอโทษ เลย
นั่นแหละ
มิตรภาพอ่ะ
อ่า
มิตรภาพใช่แล้วก็เป็นการรวมตัวกันของทางแก๊งวัดพูด้วยแล้วก็แก๊งทีด้วย
รวมๆมิตรภาพ ใช่
ใช่ก็
แม่ติ๋มก็มา
แม่ติ๋มก็มาเป็นกองที่แบบรวมนักแสดงเยอะที่สุด
แล้วถึงก็มา ใช่ ใน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนถ่ายจำได้ว่าสนุกมากแบบซีนค่ายอ่ะสนุกทุกซีน
ผมไม่รู้จะโฟกัสที่อะไรก่อน
ปล่อยเขาเป็น back ไปปล่อยเขาเป็น background
ครับผม
แล้วร่วมงานEP นี้มีเด็กๆด้วยเยอะด้วย เป็นไงบ้างร่วมกับเด็กๆสดใสน่ารักหรือว่าซุกซนอะไรยังไงบ้าง
เด็กๆเหรอครับ ก็ โอเคนะน่ารักน่ารัก แล้วก็ซุกซนตามภาษา
ตามประสา
ภาษาแหละใช่แต่ก็น่ารัก
เด็กใช่ ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเด็กๆอ่ะเหมือนแบบเขา feel แบบเหมือนเขามาเข้าค่ายอาสาจริงๆเลยอ่ะ
เออ
เหมือนเขาแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบมาถ่ายเนาะเหมือนเขาแบบมาก็แบบอ่ะให้เล่นเขาก็เล่นจริงๆให้แบบกินไอติมเขาก็ยืนต่อแถวกินไอติมกันจริงๆอะไรเงี้ยอืม
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แบบซีนที่แบบว่าน้องๆเตะบอลเล่นอะไรเงี้ยก็คือปล่อยเลย
อืม ใช่
อยากทำอะไรทำ
ไม่ได้แบบฟังแบบพี่ๆเขาเท่าไหร่คือแบบเขาแบบอยากเล่นอะไรก็คือเล่นเลยใช่
เออ ใช่ ใช่ใช่
ได้ feel ธรรมชาติ
ใช่ก็เป็นเด็กแบบในจากแถวแถว
ใช่แถวๆนั้นใช่
แถวๆนั้น
น้องๆที่
ในชุมชนนั้นเลย
เรียกว่าอะไรบางกระเจ้า
บางกระเจ้าใช่
บางกระเจ้า น่ารักน่ารักคึกจริงวันนั้นน่ะแบบ
อ๋อน้องคือเหรอ
อ้าว
เหมือนเหรอ
สว่างแล้วเหรอ
<laughs> สว่างข้างหลังด้วยเนี่ย
เอ้า
เนยในซีนยกตู้เป็นไงบ้าง
คือหนักมากครับแต่คือเราก็ต้องช่วยเขาแหละเพราะว่าเห็นเขาแบบคือ
อืมเออเออเออ
เนยแบบเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น คือแบบเห็นเขายกหนักเขายกไม่ไหวไงเนยก็เลยเรียกพวกมาเรียกแกงวันพูมาช่วยยกเพราะแบบกลัวเขาหนักกันกลัวเขายกไม่ไหว
แล้วตอนถ่ายอ่ะ
ตอนถ่ายไม่ผมใช้นิ้ว <laughs> แล้วพี่แชมป์เอา CG ให้เอาแบบ
อ๋อ
10 นิ้ว
โอเค
แต่จริงๆตอนถ่ายไปอย่างนี้ แล้วเดินขึ้น
อืม
แล้วก็ให้คนอื่นยกไป เราเล่นครับเราเล่นผมก็ช่วย เพราะผมก็เป็นคนที่แบบจิตใจดีแหละ <laughs> คือพูดอะไรไม่รู้
เออ มาทำเอาใจใครหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นไงบ้างครับทุกคน
EP หน้า EP หน้านี่มัน เป็นยังไงอะครับคุณโปรดิวเซอร์
คุณโปรดิวเซอร์ครับ EP หน้า
สนุกค่ะ
สนุกมาก
มันจะต่างกับ EP นี้ยังไงครับแบบ mood อะไรเงี้ย
มูดเหรอ
เดี๋ยว spoil นะ
ครบ
จริงครบมาก EP หน้า ใช่ครับ
EP หน้าหวังว่าเป็น EP ที่ทุกคนน่าจะรอคอย
เฮ้ย
ใช่จริงๆจริงๆทุกคนนะเอ้ยทุกคนเลยอะใช่ EP หน้าคือแบบสนุกมากครับ
สนุกมากสนุกมาก
ใช่
สนุกขึ้นเรื่อยๆและ
สนุกขึ้นเรื่อยๆจริงเข้มข้น
EP 11 ก็จะ
เอ้า
อาจจะ EP 10 ก่อน
เอา EP 10 EP 10ก็คือแบบคือ
เออ
ใช่มันแบบเพิ่มเลเวล
โดนแน่
จะเอาตรงนี้เลย
<laughs>
เดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้กำกับหน่อยครับ
จะเอาเรื่องเขา เนี่ยพูดก่อน
สัมภาษณ์ว่าอ่ะยิงคำถาม อ่ะโทษค่ะ